ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าขาพาวาดรูป ตอนนี้เราก็มาอยู่กับละครน้องๆ EP 2 ขอโทษนะคะที่หายหน้าหายตาไปนานพอดี การบ้านเราเต็มไปหมดเลยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้พักนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปจะมีทุกวันเสาร์นะคะ โอ้ย เจ้าสิงโตมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เพิ่งตื่น ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอกอดหน่อยละกัน เฮ้ย น้องๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไปหาน้องๆดีกว่า อ้าวน้อง มาอยู่ทำไมตรงนี้ล่ะ พอดีเมื่อคืนทำการบ้านน้องคืนไม่ได้นอนเลย อ๋อ เมื่อวานพี่ก็หลับลึกไปหน่อย ขอโทษนะ อ้าวแล้วพี่ตัวตลกล่ะ เห็นว่ามาเล่นกับน้องไม่ใช่หรอ หลับไปแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นพี่ไปก่อนนะ การบ้านก็ยังไม่เสร็จเลย เอายังไงดีเนี่ย ดีนะวันนี้เป็นวันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์ มามามาพี่หวีผมให้ บอกกี่รอบแล้วว่าต้องหวีผม โอ้ยพี่หวีดีๆมันเจ็บ โอ้ย นี่พี่ถ้าหวีผมให้พี่แตงกวาเสร็จแล้วหวีผมให้ครูต่อนะ หัวครูยุ่งมากเลย ระวังเจ็บนะน้องครู พี่นมสดหวีเจ็บมาก เจ็บตรงไหนก็หัวแตงยุ่งเอง งั้นครูไปเล่นกับพี่ตัวตลกรอนะ ไปละ <laughs> พี่ตัวตลกอย่าจักกะจี้สิครูไม่ชอบ <laughs> สมโดนไปเลย <laughs> เอาครูมาเร็ว พี่หวีผมให้แตงกวาเสร็จแล้ว ค่ะพี่นมสด พี่นมสด เมื่อไหร่เจ้าสิงโตมันจะกินข้าว นี่2 วันแล้วนะ มันยังไม่กินข้าวเลย เดี๋ยวมันก็กินเองแหละ พี่ตัวตลก มีอะไร พี่ตัวตลกไปกับหนูไหมไปซื้อของเห็นเมื่อวานก่อนพี่ว่าจะพาหนูไปซื้อของด้วยกันนี่ ไปไหมล่ะรอบนี้ ได้เลยไม่มีปัญหา ไปขอตังค์แม่ดิ โอเคค่ะ อ้าวน้องแตงกวาไปไหนแล้วล่ะ เห็นนั่งอยู่ด้วยกันเมื่อกี้นี่ น้องไปขอตังค์แม่จะไปซื้อของกับพี่ อ๋อ ผมก็ว่า ผมจะไปซื้อของด้วยอ่ะ ไปได้ไหมก็ได้อยู่ พี่แปรไปซื้อของกัน แตงกวาเอามา30แบ่งกันคนละ10นะ จบแล้วค่ะ EP 2 รอติดตามชมตอนวันเสาร์หน้า EP 3 นะคะ